คุณฌอนทำอะไรครับ
เนี่ยแต่
การถือแก้วนะคะคุณฌอนอย่าเอาไว้ขอบโต๊ะต้องขยับมาข้างหน้า ขยับมาใกล้ๆกลางๆโต๊ะหน่อย น่ะพี่เขาดูแลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แม่มันเยอะเกินไป
ลูกโตเป็นสาว
ช้อนส้อมอยู่ตรงจานนะ อ่ะอันนี้ช้อนเอาไว้ตักน้ำซุป อย่างนี้อย่างนี้เอาไว้ตักน้ำซุปอย่างนี้ อ่ะ
มีไปครบไปจ้ะ ไม่เยอะหรอก 4 โลก็โล 3 โล
ขอบใจนะ อ่ะ เรียบร้อยยัง
จับได้แล้ว
ตอนนี้เรามากินอะไรเนี่ย
ชาบูเหรอ
โน่ เรามากินแจ่วฮ้อนคุณฌอน
ไปทัน
มีหมูกับเนื้อ อันนี้ตับ เอาคุณฌอนทำให้คุณแม่ด้วยระวังเสี้ยนนะ
จ้างเขาอ่ะจ้างไม่ จ้าง
ใช่
มันไม่กลัวมั้ง
มันลดไปแล้วอ่ะ
ทำไมไม่เป็นไร
แต่ไม่กลัว
Thank you
โอ้ไม่
อ่ะแจ่วขมแจ่วขมมาแล้วจ้า ด้วย คุณฌอนวันนี้มางานอะไรครับ
กระบอย
No no
โอ้
ถ่ายนะเหรอเป็นทหาร
เป็น
น้ำซุปมาแล้วครับ
เติมแก๊ส
ใส่ผักลงไปโดยคุณฌอน วันนี้วันเกิดป๊าป๊าลูกวันนี้วันคล้ายวันเกิดป๊าป๊าใช่
วันเกิด
ขอให้ป๊าป๊าทำไม
ขอให้ป๊าป๊า โต
ขอให้ป๊าป๊าอะไรนะ
ขอให้ป๊าป๊า ขอให้ป๊าป๊ามีความสุข
ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ
ป๊าป๊าต้องการอะไรก็ให้ไปเลย
อ๋อป๊าป๊าต้องการอะไรก็ให้ได้สิ่งนั้นใช่ไหม น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
กล้าใส่ลงไปด้วยไหม
ใส่ยอดอ่อนมันอันนี้ผักบุ้งนะคุณฌอน ผักบุ้ง เล็กกว่านั้นอีกหน่อย โอเค
เอาใส่ลง
โหระพา จำชื่อได้ไหม โหระพานะ อันนี้ผักชีฝรั่ง จำชื่อได้ไหม ชีฝรั่งนะ
ทำไมมันมีขนอ่ะ
อ่ะ เด็ดลงไป
ทำไมมีขนอ่ะ
จะได้หอม ครึ่งหนึ่ง เยี่ยม
อี วางตรงไหนอ่ะ
เยี่ยม แล้วกดลงไป
อันเนี้ย
กดลงไป อย่าใช้มือจับ
ตรงนั้นอ่ะผักบุ้งผัก
อันนี้กะหล่ำ ผักกะหล่ำปลี อย่าให้ผักร่วงสิ
เออ
ยกเลย ยกขึ้นเลย ยกไปเลย
แม่